สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของดาวอีกดวงหนึ่ง นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งดาวศุภเคราะห์นั่นเองนะคะ จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มตรงนี้แต่ละลัคนาราศีได้รับผลจากดาวพระพฤหัส ซึ่งเป็นเทพแห่งความเจริญก้าวหน้า เป็นเทพแห่งความร่ำรวยนี้อย่างแน่นอน แต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลอย่างไรเชิญรับชมในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมีนและเข้าสู่ราศีเมษนะคะซึ่งการที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในราศีเมษตรงนี้นั่นก็คือว่ามาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตานั่นเองค่ะและตำแหน่งที่ดาวพระพฤหัสได้ในครั้งนี้ก็คือราชาโชคมีคำกลอนอธิบายเกี่ยวกับคำว่าราชาโชคไว้ดังนี้ค่ะคือการได้โชคดังพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกคะในช่วงที่ดาวปุตตะและดาวกดุมภะโคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้ ก็จะเป็นช่วงที่คุณนั้นมีความเหนื่อยมากยิ่งขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเหนื่อยในเรื่องของการหาเงินไม่ว่าจะเหนื่อยในเรื่องของการงานหรือการจัดการเรื่องราวต่างๆมักจะมีอุปสรรคมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นอันนี้ต้องบอกกันตามตรงนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกคะความเหนื่อยของคุณที่มันจะเกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยแต่มันก็เป็นการเหนื่อยแต่ได้เงินเพราะฉะนั้นขอให้คุณสู้ขอให้คุณพยายามและลุยเดินหน้าต่อค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนเสียครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องของคดีความข้อพิพาทต่างๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการขัดแย้งผลประโยชน์เพราะเป็นดาวกระดุมพระที่มาอยู่ในเรือนอริก็จะเป็นการขัดแย้งในเรื่องของการเงินการทองคนนั้นโกงคนนี้คุณถูกหลอกถูกโกงมีการฟ้องร้องมีคดีความเกิดขึ้นหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการทะเลาะวิวาทนะคะเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องระมัดระวังให้ดีรวมไปถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันจะมีมากขึ้นในช่วงหนึ่งปีนับตั้งแต่สิบเก้าเมษายนไปจนถึงเอ่อขออภัยค่ะนับตั้งแต่สิบเก้าเมษายนปีนี้ไปจนถึงช่วงเดือนเมษายนปีหน้าเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและชาวลัคนาราศีพิจิกควรจะทราบว่าดาวพระพฤหัสนั้นเป็นสัญลักษณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้คุณจะต้องระมัดระวังการทะเลาะการขัดแย้งกับผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาหรือการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ต้องดูแลให้ดีต้องรอบคอบให้มากถ้าเกิดไม่ใช่ในเรื่องของการทะเลาะกันวิวาทนะคะหรือความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันก็จะมีเกณฑ์ที่ญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ไม่สบายนะอาจจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อีกประการหนึ่งค่ะดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงลูกน้องบริวารปุตตะหมายถึงการริเริ่มสร้างสรรค์ปุตตะหมายถึงงานใหม่รักใหม่เงินใหม่นะคะช่องทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆจะเกี่ยวข้องกับคำว่าปุตตะทั้งนั้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกประการแรกคุณจะต้องระมัดระวังมีปัญหามีความขัดแย้งกับลูกน้องบริวารหรือลูกน้องบริวารอาจจะนำความเดือดร้อนบางอย่างมาสู่ตัวคุณนะคะสร้างปัญหาให้กับคุณหรืออาจจะใช้เงินเยอะใครมีลูกหลานใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นช่วงที่ลูกหลานคุณใช้เงินเยอะในการเรียนต่อใช้เงินในการเดินทางใช้เงินในการกินการอยู่การใช้ที่มากขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ก็ได้หรือถ้าคุณเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าลูกน้องบริวารอาจจะทำงานไม่ตรงใจคุณก็ได้หรือสร้างปัญหาสร้างความขัดแย้งให้คุณแบบนี้ก็เป็นไปได้ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะปุตตะเองก็หมายถึงรักใหม่ได้เช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีคนเอ่อที่มีการคุยกับใครคนใหม่หรือเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใคร ต้องเช็คดูให้ดีนะคะว่าเขาเหล่านั้นที่เข้ามานั้นเข้ามาเพื่อเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือเข้ามาเพื่อที่จะคบหาดูใจกับคุณจริงๆมีความจริงใจกับคุณจริงๆอันนี้ก็ต้องเช็คกันด้วยนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่รับลูกน้องเข้ามาใหม่ๆหรือเริ่มต้นงานใหม่นะคะมีโปรเจกต์ใหม่คุณจะมีความเหนื่อยใจมากขึ้นหรือบางคนเหนื่อยกายไปพร้อมกับเหนื่อยใจด้วยมันจะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาค่ะในช่วงแรกนะแต่สุดท้ายชาวลัคนาราศีพิจิกจะผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้นไปได้นะสมัยมั่นใจมากเลยนะคะเพราะว่าตำแหน่งที่ดาวพระพฤหัสได้นั้นดีมากๆคือราชาโชคนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะมีความโชคดีอยู่ในปัญหาที่เกิดขึ้นคุณจะมีเกณฑ์เอาตัวรอดได้จากการแข่งขันจากการเปรียบเทียบจากการประเมินหรือจากการต่อสู้ฝ่าฟันกับศัตรูหรือคนที่ไม่หวังดีนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ต้องกลัวกับปัญหานะให้ตั้งสติค่อยๆแก้ปัญหาแล้วจะเจอทางสว่างในที่สุดค่ะส่วนในแง่มุมที่เป็นบวกกันบ้างเมื่อดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้งานใดที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาค่ะงานบริการนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานซ่อมนะงานแพทย์งานพยาบาลแบบนี้ค่ะจะมีมุมที่ดีจะส่งผลทำให้การเงินการทองของคุณนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกจะหาเงินได้จากการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นธุรกิจใดอาชีพใดที่เป็นการแก้ปัญหาให้กับผู้คนอาชีพนั้นธุรกิจนั้นจะส่งผลดีต่อเจ้าชะตาอย่างมากเลยทีเดียวนะคะอีกประการหนึ่งที่อยากจะเสริมกันคือพฤติกรรมของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนอริคุณอย่ามั่นใจตัวเองจนเกินไปคุณอย่าแข็งกร้าวคุณอย่าออกตัวแรงให้พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะให้พยายามเชื่อฟังคำสั่งสอนของคนรอบข้างให้พยายามฟังคำแนะนำของคนรอบข้างอย่าหวังจะเอาชนะในทุกเรื่องแล้วสุดท้ายจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะท่านใดมีเวลาก็หมั่นทำบุญทำทานนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมดวงชะตาแล้วก็หนุนนำดวงชะตาของคุณให้ไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะอีกประการหนึ่งนะคะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ควรลืมไปนั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะได้ทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนปัตตนิของดวงชะตาได้ทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีเรื่องราวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีความหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่รักได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบจะตัดสินใจอะไรนะคะหรือจะพูดคุยอะไรอย่าประชดประชันอย่าชวนทะเลาะนะค่อยๆคุยนะแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีนะคะชาวพิจิกหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยสมัยก็ไม่ได้จะแนะนำให้ประคับประคองนะถ้าเกิดคู่แย่ไม่ไหวจริงๆต้องขอพูดกันตามตรงแบบนี้ เลิกกันแยกกันต่างคนต่างใช้ชีวิตก็จะถือว่าดีกว่านะเพราะฉะนั้นคุณต้องประเมินเอาเองด้วยสถานการณ์ที่คุณเจอสมัยไม่สามารถที่จะตัดสินใจให้คุณได้ในเรื่องของความรักความใคร่มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ